สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสวัสดิการ แล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่ทางกรุงเทพมหานคร หรือว่ากทมเนี่ยเขาจัดให้บุคลากรนะคะ ดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมีรายละเอียดน่าสนใจเยอะทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลชุดนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมเลยนะครับว่ากทมเขาดูแลบุคลากรของเขายังไงบ้าง ซึ่งหลักๆเนี่ย มันแบ่งได้เป็น2ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือส่วนที่เป็นสิทธิประโยชน์ อันนี้ก็ตามกฎหมายกำหนดอยู่แล้ว
ค่ะ
กับอีกส่วนคือสวัสดิการประโยชน์เกื้อกูลที่กทมเขาจัดเพิ่มเติมให้เองเลย
อ๋อ เป็นส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามา งั้นเรามาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าไอ้ส่วนที่กทมจัดให้นอกเหนือจากสิทธิ์ตามกฎหมายเนี่ย มีอะไรเด่นๆบ้างคะ เรื่องแรกที่เห็นว่าเขาเน้นเป็นพิเศษเลยคือกชกทมใช่ไหมคะ การฌาปนกิจสงเคราะห์ อันนี้มันคืออะไรเหรอคะทำไมถึงดูสำคัญจัง
ครับกชกทมเนี่ย จริงๆมันเป็นระบบที่สมาชิกมาช่วยเหลือกันเรื่องค่าจัดการศพ พูดง่ายๆคือสงเคราะห์กันเองนะครับไม่ได้มีเรื่องผลกำไรมาเกี่ยวข้องเลย
อ๋อ คือช่วยกันเอง
ใช่ครับจุดประสงค์หลักคือให้ครอบครัว สมาชิกที่เสียชีวิตไปเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้มากนัก ใครสมัครได้บ้างก็บุคลากรกทมเกือบทุกประเภทเลยนะครับข้าราชการสามัญครูลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราว
ค่ะ
รวมถึงคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องก็ได้นะครับแต่ว่าตัวบุคลากรกทมต้องเป็นสมาชิกอยู่ก่อนแล้วนะ
แล้วมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมคะ อย่างอายุหรือสุขภาพ
มีครับก็เรื่องอายุต้องไม่เกิน60ปีณวันที่สมัครแล้วก็ต้องมีสุขภาพดีตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนิดหน่อยครับต้องใช้เอกสารประกอบแล้วก็ต้องไปสมัครด้วยตัวเองนะครับ
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ ต้องจ่ายเยอะไหมคะ กว่าจะได้เข้ามาเป็นสมาชิก
ค่าใช้จ่ายไม่เยอะครับมีค่าสมัครแรกเข้า50บาทถ้าอายุไม่เกิน40ปีถ้าเกิน40แต่ไม่เกิน60ก็100บาท
ค่ะ
จากนั้นก็จะหักเงินเดือนหรือถ้าเกษียณลาออกไปแล้วก็หักบัญชีธนาคารศพละ5บาททุกเดือนครับ มีเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าอีก300บาทอันนี้หักครั้งเดียวตอนแรกเข้าแล้วก็คืนให้เมื่อพ้นสภาพสมาชิกครับผม
อ๋อ หักแค่10ละ5บาทต่อเดือน แล้วถ้า สมมุติสมาชิกเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ย ผู้รับผลประโยชน์เขาจะได้เงินประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ จากข้อมูลล่าสุดตอนนั้นนะครับที่มีสมาชิกอยู่ราวๆ 700,000 คน ยอดเงินสงเคราะห์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 370,000 บาทครับ
โห 370,000
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี้มันไม่แน่นอนนะครับมันขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกณเวลานั้นๆด้วย จ่ายเป็นเช็ค2งวดครับ
เข้าใจค่ะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะมากๆ มีอะไรที่เป็นจุดสำคัญหรือข้อควรระวังสำหรับคนที่เป็นสมาชิกกชกกทมบ้างไหมคะ
มีครับอันนี้สำคัญเลย คือการเป็นสมาชิกเนี่ยจะมีผลสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อถูกหักเงินงวดแรกไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าสมัครวันนี้พรุ่งนี้มีผลเลยไม่ใช่
อ๋อ ต้องรอหักเงินก่อน
ใช่ครับต้องรอให้ระบบเขาหักเงินงวดแรกก่อน แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกเรื่องคือสำหรับคนที่เกษียณอายุหรือว่าลาออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปติดต่อที่กชกทมด้วยตัวเองนะครับเพื่อเปลี่ยนวิธีการส่งเงินมาเป็นหักผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าค้างจ่ายเกินกำหนดซึ่งก็คือเกิน90วันอาจจะขาดจากการเป็นสมาชิกได้เลยนะครับ
โห อันนี้ต้องระวังจริงๆนะคะ พลาดไปนี่น่าเสียดายแย่เลย
ใช่ครับแล้วก็อีกเรื่องคือการเปลี่ยนผู้รับเงินสงเคราะห์ต้องทำด้วยตัวเองตอนที่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องกชกทมนี่เป็นหลักประกันที่สำคัญมากจริงๆนะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องนี้แล้วสวัสดิการด้านอื่นๆที่กทมมีให้บุคลากรมีอะไรอีกบ้างคะ
มีอีกหลายอย่างเลยครับอย่างเช่น สวัสดิการที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็จะมีสวัสดิการข้าราชการและลูกจ้างกทมอันนี้จะสำหรับข้าราชการกับลูกจ้างประจำนะครับ
ค่ะ เฉพาะลูกจ้างประจำ
ครับผมเน้นเรื่องการออมคือมีการหักค่าจ้าง1วันปีละ4ครั้งแล้วก็มีให้กู้ยืมได้ด้วยทั้งระยะสั้นระยะยาวสูงสุดก็ประมาณ 60,000 บาทครับ
อืม
แล้วก็ยังมีเงินช่วยเหลือกรณีพิเศษอย่างเช่นแต่งงานคลอดบุตรแต่ไม่เกินคนที่2นะครับหรือว่าประสบภัยหรือเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องยื่นเรื่องภายใน90วัน
ค่ะ แล้วถ้าเป็นภัยพิบัติใหญ่ๆล่ะคะ อย่างน้ำท่วมไฟไหม้แบบนี้
อ๋อถ้าเป็นภัยพิบัติแบบนั้นก็จะมีกองทุนสงเคราะห์อีกตัวครับมาช่วยเสริมตรงนี้โดยเฉพาะเลยต้องยื่นเรื่องภายใน60วันครับ
ดูแลค่อนข้างครอบคลุมนะคะ แล้วเรื่องลูกๆล่ะคะ การศึกษาของบุตรเห็นว่ามีทุนให้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมีทุนการศึกษาบุตรด้วยหลักๆเลยจะมี2ประเภทครับ แบบแรกเป็นทุนจากธนาคารกรุงไทยอันนี้เขาก็จะดูเกณฑ์ GPA แล้วก็รายได้ผู้ปกครองไม่เกิน 18,000 บาทต้องไปยื่นเรื่องที่ส่วนกลาง
ค่ะ
ส่วนอีกแบบเป็นทุนสนับสนุนจากกทมเองอันนี้สำหรับบุตรข้าราชการและลูกจ้างประจำเหมือนกันครับอายุไม่เกิน25ปี
อ๋อ อันนี้ดูเข้าถึงง่ายกว่าไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ายื่นได้ทุกคนที่หน่วยงานต้นสังกัดเลยครอบคลุมตั้งแต่ อนุบาลไปจนถึงป.ตรีเลยครับ รวมถึงกศน.ด้วยแต่เหมือนจะไม่รวมโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามนะครับเว้นแต่ว่าจะเรียนโรงเรียนปกติควบคู่ไปด้วย
ดีจังเลยค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้เยอะเลย แล้วเรื่องพื้นฐานอื่นๆล่ะคะ อย่างการเดินทางหรือที่พักอาศัย มีอะไรสนับสนุนบ้างไหมคะ
มีครับก็จะมีรถบริการรับส่งนะครับสำหรับบุคลากรตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ก็จะวิ่งระหว่างกทม1กับกทม2
ค่ะ
แล้วก็มีอาคารสงเคราะห์ หรือที่เรียกกันว่าแฟลตกทมนะครับ อันนี้สำหรับข้าราชการระดับยังไม่สูงมากนัก คือไม่เกินชำนาญงานหรือชำนาญการ แล้วก็ลูกจ้างประจำ
อ๋อค่ะ
เงื่อนไขคือต้องไม่มีที่พักอาศัยเป็นของตัวเองหรือของคู่สมรส แล้วก็ไม่ได้รับเงินค่าเช่าบ้านจากทางราชการนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องผ่านกระบวนการคัดเลือกก่อนนะครับ เขาจะพิจารณาตามลำดับความเดือดร้อน มีคะแนนพิจารณาหลายอย่างเลย
ก็คือไม่ใช่ว่าขอแล้วจะได้ทุกคนต้องดูความจำเป็นจริงๆ
ใช่ครับ เพราะมันมีจำนวนจำกัด พอได้อยู่ก็จะมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนิดหน่อย เป็นค่าส่วนกลาง ค่าน้ำ ค่าบำรุงประมาณนั้นครับ
ฟังดูทั้งหมดแล้วกทมนี้เขามีระบบสวัสดิการที่แบบว่าพยายามดูแลบุคลากรในหลายๆด้านของชีวิตเลยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวจริงๆคือนอกเหนือจากสิทธิตามกฎหมายแล้วเนี่ยส่วนที่เสริมเข้ามาก็เยอะมากตั้งแต่เรื่อง ความมั่นคงพื้นฐานการศึกษาลูกไปจนถึงเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ถูกต้องครับ คือการมีสวัสดิการที่หลากหลายแบบนี้ มันก็สะท้อนความพยายามขององค์กรนะครับ ในการที่จะสร้างขวัญกำลังใจ แล้วก็ดึงดูด แล้วก็รักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับกทมไปนานๆ ซึ่งมันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์หลักของระบบสวัสดิการประโยชน์เกื้อกูลเลยครับ โดยเฉพาะกับหน่วยงานใหญ่ๆ ที่ต้องบริการประชาชนแบบนี้นะครับ
ค่ะก็น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าคิดต่อไปด้วยว่าการที่กทมมีระบบสวัสดิการที่ละเอียดแล้วก็หลากหลายแบบนี้มันส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานหรือว่าแรงจูงใจของบุคลากรจริงๆมากน้อยแค่ไหนแล้วท้ายที่สุดมันส่งผลต่อคุณภาพการบริการที่ประชาชนอย่างเราๆได้รับยังไงบ้างโดยเฉพาะถ้าเราลองเทียบกับองค์กรอื่นๆที่อาจจะมีโครงสร้างสวัสดิการที่ต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้เราไปคิดกันต่อได้ค่ะ